ในสภาพการที่รัฐบาลขาดความจริงใจในการป้องกันการแก้ไขปัญหาโควิด -19 มาตรการการป้องกันที่ขาดความชัดเจนกลับไปกลับมาผิดที่ผิดเวลาทุกครั้ง ทำให้เกิดสถานการณ์โควิดระบาดทั่วหน้า คุณค่าคนไทยเท่าซิโนแวค ทั้งวัคซีนสูตรไข้ซิโนแวคแอสตราซิโนแวคไฟเซอร์หรือการอนุมัติให้ฉีดวัคซีนในเด็กได้โดยที่ไม่ต้องผ่านการทดลองหรือแม้แต่ไม่ต้องลดปริมาณวัคซีนการกำหนดสูตรวัคซีนให้มีการใช้ซิโนแวคเยอะๆ ทำให้เกิดความสงสัยว่าจะได้เป็นเหตุผลในการสั่งซื้อซิโนแวคเข้ามาให้มากที่สุดใช่หรือไม่ เมื่อวานนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์เข้ามาพูดในสภาแห่งนี้ว่าคนไทยได้ฉีดวัคซีนจำนวนเท่านู้นเท่านี้ทะลุเป้าตามที่วางไว้พูดว่าคนไทยได้ฉีดวัคซีนที่เข้ามาโดยการอนุมัติจากรัฐบาลเท่านั้นท่านพูดเหมือนเป็นบุญคุณกับคนไทยนะคะแต่ท่านทราบไหมคะจากมาตรการที่ท่านกำหนดไม่ยอมให้เอกชนนำเข้าวัคซีนนั้นมันทำให้เกิดความสูญเสียมากมาย และประชาชนคนไทยจะไม่มีวันลืมค่ะในวันที่พี่น้องประชาชนต้องไปนอนตายอยู่ข้างถนนอย่างอเนจอนาถในวันที่มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดไปนอนรอเตียงในโรงพยาบาลที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้รับการรักษา ในวันที่สมาชิกในครอบครัวต้องจากไปยังไม่มีวันได้กลับมาอย่างที่ไม่ควรจะเป็นค่ะดิฉันไม่ทราบว่ามันเป็นความจงใจของพลเอกประยุทธ์เองที่ต้องการพูดเพื่อที่จะเอาความดีใส่ตัว และยกความผิดพลาดทั้งหมดให้กับพี่น้องประชาชนหรือเปล่าแต่ฉันถือว่ามันเป็นความผิดที่ไม่น่าให้อภัยเป็นอย่างยิ่งนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นค่ะตลอด8ปีที่ผ่านมาที่พลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งอยู่ในฐานะนายกรัฐมนตรี เมื่อบริหารราชการผิดพลาดล้มเหลว พลเอกประยุทธ์ยังไม่เลิกโทษและกล่าวหารัฐบาลในอดีต ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลในสมัยนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร หรือเมื่อสักครู่ค่ะก็มีคณะรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวถึง ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรในเรื่องของเหมืองทองอัครา ผ่านมากี่ปีแล้วคะท่านยังโยนความผิดให้กับรัฐบาลในสมัยก่อน อย่างต่อเนื่อง และนี่แหละค่ะคือปัญหาที่สำคัญที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองนั้นคือต้นเหตุของความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ค่ะ มีข่าวว่ารัฐบาลเตรียมปลดโควิดออกจากสิทธิ์การรักษาฉุกเฉินหรือที่เรียกกันว่า UCEP และปรับโควิดให้เป็นโรคประจำถิ่นพรรคเพื่อไทยขอให้รัฐบาลทบทวนเสียใหม่นะคะเพราะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมทั้งยังเป็นการผลักภาระให้กับพี่น้องประชาชนรัฐบาลควรที่จะเรียนรู้ความผิดพลาดจากอดีตว่าการบริหารงานที่ผ่านมาทำให้ประชาชนเสียชีวิตจากการติดโควิดและไม่มีที่รักษาเป็นจำนวนมาก วันนี้ตัวเลข ATK นะคะสูงขึ้นอย่างที่ดิฉันได้กล่าวไปมันจึงเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องเฝ้าติดตามอย่างระมัดระวังที่สุดมันไม่ใช่เวลาที่ท่านจะมาปลดให้โรคโควิดนั้นเป็นเหมือนโรคทั่วไปค่ะ เพราะขณะนี้ยังไม่มีอะไรมารับรองว่าโควิด -19 จะเป็นโรคประจำถิ่นได้เนื่องจากว่าโรคประจำถิ่นนั้นท่านสามารถจะต้องบอกได้ถึงพฤติกรรมของโรคนั้นเราสามารถที่จะทราบได้ว่าเกิดขึ้นในฤดูกาลใดเกิดขึ้นแล้วจะเกิดความเสียหายเจ็บป่วยหนักถึงขั้นเสียชีวิตในระดับใด แม้รัฐบาลจะประกาศว่าถึงปลดโควิดออกจากยูเซปแล้วประชาชนจะยังรักษาฟรีได้ตามสิทธิ์ที่ตนมีไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์บัตรทองสิทธิประกันสังคมหรือบัตรข้าราชการแต่ในสถานการณ์ขณะนี้ค่ะผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าเตียงของรัฐส่วนใหญ่ ได้เต็มหมดแล้วนะคะ เราไม่มีที่ที่จะสามารถ บอกว่าผู้ที่มีสิทธิ์ตามที่กล่าวมานี้จะได้รับตามสิทธิ์จะได้รับการรักษาตามสิทธิ์อย่างที่ท่านได้กล่าวเลย ท่านประธานคะทราบหรือไม่ว่า วันนี้ค่ะอาสาสมัครกลุ่มต่างๆหรือแม้แต่ทีมงานของพรรคเพื่อไทยเราได้ลงพื้นที่ไปตรวจหาเชื้อโควิดเชิงรุกกันโดยใช้ ATK ที่พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันบริจาคเข้ามา และเมื่อติดแล้วเนี่ยค่ะบางครอบครัวจะเดินทางไปหาหมอยังลำบากเลยนะคะเพราะแน่นอนว่ารัฐบาลและโรงพยาบาลของรัฐนั้นไม่มีรถรับส่งผู้ป่วย หรือถ้าหากว่าผู้ติดเชื้อจะโทรเข้าสายด่วนและแพทย์ให้ไปรักษาแบบ Home Isolation แต่ที่บ้านไม่พร้อมเพราะที่พักเป็นแบบอยู่กันหลายคนเช่นบ้านเอื้ออาทรอาคารชุดต่างๆหรือชุมชนแออัด สมาชิกในครอบครัวจะทำกันอย่างไร และยิ่งถ้าอยู่กับผู้ป่วยถ้าผู้ป่วยอยู่กับผู้สูงอายุในห้องเดียวกันจะปล่อยให้ติดกันทั้งครอบครัวเช่นนั้นหรือยิ่งในสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำแบบนี้นะคะถ้าประชาชนว่างงานเป็นจำนวนมากหากรัฐบาลปลดโควิดออกจากยูเซปนั่นถือเป็นการผลักภาระให้กับประชาชนซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ รัฐบาลนะคะอาจจะถามความเห็นของประชาชนว่าเห็นด้วยหรือไม่หากจะปลดโควิดออกจากสิทธิการรักษาฉุกเฉิน วันนี้รัฐบาลต้องสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ บอกได้ไหมคะว่าถ้าเกิดมีผู้ป่วยติดเชื้อท่านหนึ่งอาการไม่รุนแรงไม่เข้าเกณฑ์การป่วยฉุกเฉินแต่มีความจำเป็นต้องกักตัวในสถานที่เฉพาะเนื่องจากที่บ้านไม่พร้อมหน่วยงานใดจะเป็นหน่วยงานที่มารับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นรวมถึงถ้าเกิดความสูญเสียหน่วยงานใดจะเป็นผู้เข้ามาดูแลในเรื่องนี้ท่านต้องตอบให้ชัดนะคะเพราะถ้าเกิดว่าท่านตอบเพียงแค่ว่าก็ยังรักษาฟรีอยู่แต่เป็นฟรีแบบตามสิทธิ์คำตอบเช่นนี้ไม่สามารถสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนได้เลย ท่านประธานคะดิฉันและพรรคเพื่อไทยต้องขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่ทำงาน ด้วยความเสียสละ ในขณะที่รัฐบาลแสดงความเห็นแก่ตัว ที่อ้างเรื่องประหยัดงบประมาณ แต่กลับใช้จ่ายในส่วนอื่นอย่างฟุ่มเฟือยในเรื่องที่ไม่จำเป็น อย่างนี้เราควรจะยกสุภาษิตที่ได้บอกว่า รัฐบาลชุดนี้มือถือสากปากถือศีลเป็นรัฐบาลคนดี ที่ยัดเยียดความสิ้นหวังให้ประชาชนทุกนาทีไป รัฐธรรมนูญตามมาตรา 47 วรรค 3 ระบุว่าบุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับการปกป้องและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ดิฉันอยากจะให้รัฐบาลตระหนักค่ะว่าทุกชีวิตมีคุณค่าจะยากดีมีจนก็ต้องได้รับการดูแลจากรัฐบาลอย่างเท่าเทียมกันไม่ใช่บริหารราชการเพียงเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องและนายทุนของตนเองเท่านั้น ดังกรณีสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.ที่ได้รับคำขอเลิกประกอบธุรกิจประกันภัย3บริษัทด้วยกันนะคะที่ให้เหตุผลว่าประสบภาวะขาดทุนจากการขายกรมธรรม์โควิด -19 ประเภทเจอจ่ายจบ เพราะแนวโน้มการระบาดใหม่กำลังสูงขึ้นบริษัทเหล่านี้กำลังขอเลิกกิจการความแปลกของประกันโควิดค่ะอยู่ที่ว่าทั่วโลกไม่มีประเทศไหนที่รัฐบาลออกใบอนุญาตให้บริษัทประกันขายประกันโควิดได้มีประเทศไทยนี่แหละค่ะที่ทำและในจังหวะเดียวกันนั้นรัฐบาลก็ประกาศปิดประเทศปิดการค้าขายทุกอย่างจนเกินความพอดีทำให้ขาดความสมดุลระหว่างการป้องกันการแพร่ระบาดและความเสียหายทางเศรษฐกิจ นับเป็นต้นทุนมหาศาลที่รัฐบาลได้ใช้ไป ซึ่งดิฉันจะชี้ให้เห็นถึงพิรุธในเรื่องนี้ให้ประชาชนได้ทราบค่ะ ข้อสงสัยในประกันโควิดเจอจ่ายจบก็คือในช่วงที่มีการอนุญาตให้ขายกรมธรรม์เป็นช่วงที่ไทยมีวัคซีนแล้วตัวเลขการแพร่ระบาดลดลงบริษัทขายประกันรับเบี้ยเป็นจำนวนมหาศาลแต่เมื่อมีการระบาดหนักขึ้นบริษัทประกันกลับขอยกเลิกกรมธรรม์เฉยๆคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคได้รับเรื่องร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากเกือบ2ล้านรายค่ะที่รับความเสียหายจากการถอนประกันภัยโควิด และยังมีผู้ถือกรมธรรม์ประเภทอื่นๆอีกนะคะกว่าอีก10ล้านรายที่เกิดผลกระทบเป็นโดมิโนกับประกันประเภทอื่นๆและยังมีอีกเกือบ10บริษัทค่ะที่กำลังขอปิดตัวเองในขณะนี้ ดิฉันจึงอยากที่จะให้พลเอกประยุทธ์ออกมาแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ประชาชนด้วยตนเองเพื่อขจัดข้อสงสัยที่ว่าคำสั่งปิดประเทศที่ไม่ฟังข้อมูลใดๆจากผู้ทักท้วงเป็นเพราะต้องการเอื้อให้นายทุนได้ประโยชน์ในธุรกิจประกันภัยใช่หรือไม่ หรือแม้แต่เป็นการขจัดข้อสงสัยที่ว่า หนึ่งในบริษัทที่ขอปิดกิจการนั้นเป็นบริษัทที่เคยซื้อที่ดินราคา600ล้านบาทจากสมาชิกในครอบครัวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเอง จากที่เพื่อไทยนะคะได้ชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวของรัฐบาลทางด้านสังคมเศรษฐกิจและการเมืองมีการทวงถามถึงการนำผู้กระทำผิดที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่ปล่อยให้เปิดสถานบันเทิงหรือมีการลักลอบนำเข้า แรงงานตามชายแดนเหล่านี้ความคืบหน้าของรัฐบาลไปถึงไหนแล้วดิฉันและเพื่อนสมาชิกขอสอบถามว่ามีการนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษหรือยัง ในส่วนที่ดิฉันเป็นความกังวลค่ะนั่นก็คืออนาคตของชาติและการศึกษาของเด็กไทย สถานการณ์การระบาดของโควิดเป็นตัวกระตุ้นให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยระหว่างนักเรียนในเมืองกับนักเรียนชานเมืองได้ชัดเจนมากขึ้น ดิฉันได้มีโอกาสนะคะรับฟังปัญหาจากผู้อำนวยการโรงเรียนตามต่างจังหวัดค่ะท่านได้บอกว่าทุกวันนี้ต้องใช้งบประมาณส่วนตัวหรือการทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อหารายได้นำไปซื้อชุดตรวจ ATK ความไม่เป็นธรรมตรงนี้เกิดขึ้นเพราะดิฉันได้ทราบว่าบางพื้นที่มีสสพร้อมข้าราชการนำเอา ATK ไปแจกให้เหมือนได้ฟรีในขณะที่บางพื้นที่ขอแล้วขออีกรัฐบาลก็ยังไม่อนุมัติให้ ผลกระทบจากโควิดค่ะทำให้เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาจำนวนมากกว่า1,200,000 ราย ทั้งเด็กส่วนใหญ่ของประเทศยังประสบปัญหาไม่สามารถเข้าถึงการเรียนการสอนได้ ข้อมูลของเลขาธิการสภาการศึกษาค่ะชี้ให้เห็นว่า16%ของเด็กนักเรียนต้องออกจากสถานศึกษาจากวิกฤตยากจนเฉียบพลันของครอบครัวผู้ปกครองไม่สามารถแบกรับภาระค่าเล่าเรียนของบุตรหลานได้ข้อมูลจาก TDRI นะคะที่ฉันแสดงให้เห็นถึงว่ามีการพยายามนำวิธีการแก้ไขของรัฐบาลต่างๆจากหลายประเทศเพื่อหวังที่จะเป็นแนวทางให้รัฐบาลไทยได้ศึกษาตามไม่ว่าจะเป็นประเทศฮ่องกงนะคะมีการสำรวจความพร้อมจัดหาคอมพิวเตอร์ให้เด็กนักเรียนได้ยืมเรียนฟรีที่ฮาวายค่ะมี Wi-Fi on Wheels จัดหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตส่งไปกับรถโรงเรียนเพื่อที่จะกระจายสัญญาณให้กับนักเรียนได้ถึงย่านที่พักอาศัย แคลิฟอร์เนีย นิวยอร์ก ร่วมมือกับ Google จัดหาแล็ปท็อปและ mobile hotspot ให้นักเรียนได้เรียนและออกคู่มือให้ผู้ปกครองทำความเข้าใจในวิธีการใช้สำหรับการเรียนออนไลน์ สกอตแลนด์ค่ะยกเลิกการสอบวัดผลทุกระดับ เพื่อไม่ให้เด็กถูกกีดกันออกจากระบบการศึกษาให้ผู้สอนสามารถประเมินนักเรียนได้ตามดุลพินิจ เห็นถึงความแตกต่างเลยใช่ไหมคะในขณะที่ประเทศไทยเองไม่ว่าจะสอบอะไรเด็กจะติดโควิดหรือไม่ก็ต้องบอกว่าต้องไปตรงนี้คือความแตกต่างค่ะ เอสโตเนียจัดหาจิตแพทย์นะคะตลอดจนส่งเสริมการเรียนการสอนทางสังคมผ่าน e-channel เนื่องจากเด็กไม่สามารถที่จะเดินทางไปโรงเรียนได้เด็กๆขาดการเรียนรู้ทางสังคมรัฐบาลจึงต้องเติมเต็มในส่วนนั้นให้ กลับมาที่ประเทศไทยค่ะเหตุเกิดที่หัวหิน เด็กนักเรียนต้องกางร่มเรียนออนไลน์กลางแดดเพื่อรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตทุกวัน ในส่วนของรัฐบาลเองนะคะก็ใช้วิธีแจกเงินรายละ 2,000 บาท แทนที่จะแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบทั้งเรื่องการจัดหาอุปกรณ์การติดตั้งสัญญาณให้ครอบคลุมพื้นที่ท่านประธานคะการเรียนออนไลน์มันมีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าไฟฟ้าค่าอินเทอร์เน็ตฉะนั้นเงิน 2,000 บาทที่รัฐบาลแจกไม่เพียงพอที่จะแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียนได้เลย ยังมีค่าอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือที่เด็กนักเรียนจะต้องใช้ให้มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะเปิดเรียนในเวลานานๆได้อุปกรณ์เหล่านี้กลายเป็นภาระของผู้ปกครองที่มีฐานะยากจนถ้าอยากให้ลูกได้เรียนก็ต้องหาเอง กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาค่ะได้เคยของบประมาณจากรัฐบาลนะคะเมื่อปีที่แล้วจำนวน 2,000 ล้านบาทแต่กลับถูกตัดออกค่ะทั้งที่กองทุนนี้สามารถช่วยเหลือเด็กให้กลับสู่ระบบการศึกษาได้แต่รัฐบาลกลับปฏิเสธการของงบประมาณของกสศ.อย่างไม่น่าให้อภัยแม้ปีนี้ค่ะจะขอใหม่แล้วดิฉันก็ต้องเรียนไปถึงรัฐบาลนะคะว่าอย่าตัดงบในส่วนนี้อีก2 ปีที่ผ่านมานะคะถือได้ว่ารัฐบาลสอบตก เพราะยังไม่สามารถพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนให้ดีขึ้นได้เลย ความล้มเหลวนี้ค่ะตอกย้ำด้วยดัชนีการชี้วัดคุณภาพการศึกษาของไทยจาก World Economic Forum และสถาบัน EF ที่ประกาศว่าความรู้ความสามารถด้านภาษาอังกฤษของเด็กไทยลดต่ำลงสอดคล้องกับวันก่อนค่ะเราได้ยินข่าวจากราชบัณฑิตยสภานะคะได้เปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษอย่างเป็นทางการของเมืองหลวงประเทศไทยว่าจากแบงคอกเป็นกรุงเทพมหานครสร้างความสงสัยให้กับประชาชนทั่วไปว่าทำไปเพื่อประโยชน์อะไร หน่วยงานออกมาปฏิเสธค่ะว่าใช้ได้ทั้งสองชื่อ แต่นั่นก็ไม่ใช่คำตอบว่าปรับเปลี่ยนแล้วอะไรคือสิ่งที่ประชาชนจะได้ประโยชน์ การที่รัฐบาลไม่ให้ความสำคัญกับการศึกษาของไทยตัดงบประมาณด้านการศึกษาแต่กลับเพิ่มงบประมาณด้านการซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เมื่อวานนี้ค่ะบริษัทจากสหรัฐอเมริกาเพิ่งเปิดเผยว่ารัฐบาลไทยกำลังมีการเตรียมซื้อเครื่องบิน F-35 เพิ่มอีก เปรียบได้กับรัฐบาลชำนาญเรื่องซื้ออาวุธแต่ไม่เคยจะติดอาวุธทางปัญญาให้เยาวชน ท่านประธานคะ การมาของโควิดเป็นเครื่องการันตีแล้วนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไร้ซึ่งความสามารถในการแก้ไขสถานการณ์วิกฤต สิ่งที่พลเอกประยุทธ์อ่านให้พวกเราฟังเมื่อวานนี้ถ้าหากว่าเป็นจริงสักเสี้ยวหนึ่งดิฉันคิดว่าพี่น้องประชาชนคงไม่ลำบากกันขนาดนี้ค่ะ ดิฉันแนะนำว่าถ้ารัฐบาลนะคะจะปลดโควิดออกจากยูเซฟ ขอให้พิจารณาให้ดีเสียก่อน ว่ารัฐบาลกำลังจะทำลายผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติหรือไม่ หรือถ้าหากว่ารัฐบาลอยากจะทำอะไรสักอย่างอยากจะยุบอะไรแล้วเกิดประโยชน์ดิฉันขอเสนอว่าให้รัฐบาลยุบสบค และยกเลิกพรกฉุกเฉิน ที่มีวัตถุประสงค์เพียงแค่ว่าจะจำกัดสิทธิเสรีภาพของกลุ่มผู้เรียกร้องทางการเมืองจะดีเสียกว่า ยิ่งไปกว่านั้นค่ะวิธีที่ดีที่สุดที่ฉันคิดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาควรที่จะทำ นั่นก็คือลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะเป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างสูงสุดค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ